ทุกท่านผมด้วยเนี่ยเพชรสุดหล่อครับกลับมาในคลิป อีกแล้วครับ คลิปต่อคลิป ต่อนะครับเป็นคลิป ที่เอนะ คลิป ดูห้องผมมาครับสำรวจห้องผมนะแต่ว่า ผมไม่สบายครับ ไม่สบายนะคงแต่ว่า ไอ้วะไม่มาพูดตรงนี้มันก็เสียเบียร์เอานะ เอาไหม เบียร์ปูว่าตามที่ผมพูดไปในคลิปนั้นแต่ว่าก็ยังไม่ครบนะ ยังไม่ครบผมก็สร้างแบบดู นั่นแหละ ซึ่งจริงๆครับ ห้องผมก็เป็นประมาณนี้แหละมีเตียงมีอะไรพวกเนี้ย แต่ว่า เดี๋ยวมันก็จะมีความลับนะในห้องผมนี่ เห็นไหม มีคู่นี้เยอะแยะเต็มไปหมดเลย เห็นไหม แล้วคง แต่เกิดสักคลิปนี้เขาจะกดไลค์กดกระดิ่งแล้วยังใจช่องพี่ในสิบล้อด้วยครับ ถ้าเกิดใครยังกดไลค์นะครับไม่เป็นไรมันกดเขาหน้าก็ได้ แต่ว่าตอนนี้ครับ ผมเรียนปิดเทอมแต่ว่า มันก็ผ่านมานานเลยถึงวันที่27ก็ เห็นไหมบรรยากาศห้องผมโคตรสวย สวยมากนั่นไงครับ โอ้ โอ้ยก ก็ขออภัยด้วยครับพอดีว่ามีเสียงรู้นะครับขออภัยด้วยนะครับผม คลิปนี้ก็เป็นคลิปธรรมดาไงไม่มีอะไรมาก ขออภัยโทษด้วยครับคลิปนี้ครับขออภัยนะครับ พอดีว่า คือว่า มีเสียงรู้นะครับขออภัยครับ ก็ขอกราบก็ขอจบในคลิปนี้ครับขอกราบลาอีก แล้ววะอีกแล้วครับ โอ้โห อาขามาเสียวเคี้ยวขอกราบ ลาเดี๋ยวนี้ครับ ใครชอบอยู่กดไลค์กดกระดิ่ง กดติดตามไม่ชอบใครชอบไม่สุดยอดบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ